ถ้าคุณเป็นคนชอบเที่ยว ชอบกิน ฝากกดติดตาม channel ของเราด้วยนะคะ ในมือถือกดติดตามตรงนี้ได้เลย ส่วนบนคอมก็นี่เลย เสร็จแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาตี 4ครับ กำลังจะเดินทางไปที่สนามบิน มืดเหลือเกิน นอนมา3 ชั่วโมงเองครับ
มิงกะลาบะ
ใช่
มิงกะลาบะตอนนี้เราอยู่ที่พม่า
ก็เมื่อวานไม่แต่ว่าแต่ว่า มันก็เรา
มิงกะลาบะ is mean hi hello อ๋อ
ทำหลายอย่างมาก
เรากำลังจะไปพระธาตุอินทร์แขวนค่ะ อันนี้เป็นรถที่เราเช่ามา ก็คือจะนั่งสบายหน่อย ไม่ต้องขึ้น
ไหนอีน้ำเข้าไปกดไลค์เพจ Yelobie
นั่งรถบัสขนไก่อะไรอย่างนี้นะ ก็
search Yelobie
เดี๋ยวใช้เวลาจากนี่จากย่างกุ้งอะไปอินทร์แขวน4 ชั่วโมงจ้ะ หลับยาว
ด้วยความที่ต้องเดินทางตั้ง 4 ชั่วโมงครับ เลยต้องหาอะไรเล่นกันกับคนขับรถและก็เพื่อนร่วมทริปกันสักหน่อย
How can we say thank you in Myanmar?
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
โอ้ เชสุติมาเล
ရ
เชสุติมาเล
เชซูติมาเล เชซูติมาเล
ไม่ใช่
แปลว่า
เจ
ကျေးဇူးတင်
อ๋อ
เจสุติมาเล
เจซูติมาเล
เจสุติมาเล
Thank you.
เจซูติมาเล
ผ่านเวลาไปแป๊บหนึ่งมีคนร้องเพลงข้างหลัง
จะเอาเบอร์โทร ติดเหรอติดเหรอขอโทษค่ะ
เป็น ทีม entertain
เป็นทีมเอนเตอร์เทนจ้างมาส่วนตัว
วันนี้เราจะมาร้องเพลงกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ย่างกุ้งแล้วนะคะ แล้วก็คนขับพูดภาษาไทยได้ด้วยตอนแรกจะด่าหน่อยด่าไม่ได้แล้วพูดเยี่ยมไม่ได้เลยแต่เขารู้ว่าด่า
เฮ้ย
แกพูดว่าแต่ตอนนี้อยากถามเขามากเลยว่าที่นี่มีสวนสัตว์หรือเปล่า
พูดสิ
มีแล้วแหละ
เพราะเขาบอกว่าพูดว่าอะไรพี่น้องเอาแบบว่าพูดแบบว่า
มีอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาไปต่างประเทศอ่ะให้ถ้าเกิดไปประเทศไหนอ่ะให้ดูที่สวนสัตว์ ดูว่าเขาอ่ะใส่ใจธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนให้ดูที่สวนสัตว์
ทฤษฎีนี้ไหนวะ
ซึ่งเฮ้ยจริงๆมึงกูเคยดูรายการท่องเที่ยวรายการท่องเที่ยวหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดไปต่างประเทศอ่ะ สถานที่พื้นฐานที่ควรดูเลยนะคะ นอกจากห้องน้ำก็คือเรื่องสวนสัตว์ เราจะรู้ได้เลยว่าเขาอ่ะ เหมือนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเรื่องนี้เป็นแบบเด็กโตเอ๊ะทำไมพี่น้องไม่พูดเลยให้หนูพูด
ฟังอยู่
ไม่ก็
อ๋อ
ฟังบ้าพูดอะไรผมเลย
เธอเป็น guest เป็น special guest Yellow บี
แกต้องเปิดตัวฉันให้งานอลังการมากกว่านี้ถ้าเกิดแกจะเป็น guest
มึงเป็น guest แน่พี่น้องใส่ซาวมึงเป็นช้างแต่งเป็นอะไร
สารเลวที่หนูจะใส่เป็นนางฟ้าบินลงมา
หลังจากทั้งคุยเล่นหาอะไรทำก็แล้วครับ พยายามหลับก็หลับไม่ลง สุดท้ายก็มาถึงจนได้พระธาตุอินทร์แขวน นั่นไงนั่นไง เห็นอยู่ไกลๆแล้วแต่ว่าจะใช่หรือเปล่านะ
มาถึงแล้วครับ รถที่เราเช่ามาเขาก็พามาจอดกันตรงอะไรนะ
ในนี้
รถขนหมู อันนี้คือรถขนหมู
หมูจริงๆวะวันนี้หมูก็กำลังขึ้น
ซื้อหมวกมาแล้วค่ะเสียแล้ว 1,000 จ๊าด คือ30 บาทประมาณนี้
จ้าเลย
1,000 จ๊าด พับได้ น่ารักดีนะ30เอง
พันเดียวพันเดียว
เออเขาพูดไทยได้เลยอ่ะพันเดียวพันหา เดี๋ยวเรารอรถออกค่ะ ใช้เวลาขึ้นไปประมาณกี่นาที
ชั่วโมงหนึ่ง
1 ชั่วโมง
รถขนหมูเป็นคำที่คนไทยที่มาเที่ยวที่นี่นิยมเรียกกันครับ โดยลักษณะของรถที่คล้ายกับรถขนหมู โดยเป็นรถบรรทุกดัดแปลงใส่ที่นั่งให้นั่งได้แถวละ 5-6 คน นั่งผ่านไปสักพักก็จะเข้าจุดจอดแล้วก็จะมีคนมาเก็บค่าเดินทาง
ต้องจ่ายค่ารถแล้วครับ คนละ 2,500 จาร์ด
เมื่อจ่ายเงินเรียบร้อยรถก็เริ่มออกเดินทาง การเดินทางก็จะมีจุดจอดรถอยู่เรื่อยๆครับ มีทั้งขายของอะไรต่างๆมากมาย ดูสภาพเราบนรถสิ <laughs> เราจะรู้ว่าลมแรงขนาดไหน ส่วนนี้ก็สภาพด้านหน้าครับ ก็อย่างที่เห็นผู้คนที่ต้องขึ้นไปด้านบนพระธาตุก็อัดกันมาเต็มขบวนรถ ทั้งลูกเด็กเล็กแดง ส่วนสภาพถนนก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ แต่ว่าอาจจะหวาดเสียวเล็กน้อย เพราะว่าเป็นเส้นทางขึ้นเขา ข้างๆทางบางจุดก็จะเป็นหน้าผาสูงชัน ส่วนอากาศเนี่ยก็ถือว่าร้อนได้เรื่องอยู่ทีเดียว
ถึงแล้วลงมาจากรถขนหมูแล้ว
แล้วคนหมูเจอให้เดินต่อ
เราต้องเดินต่อเพื่อไปถึงตัวพระธาตุ ขึ้นมาแบบสูงมากสูงจนอากาศข้างบนเป็นอากาศเย็นอ่ะ
ทั้งที่แดดออกอะ
ความสูงไม่เท่าไหร่แต่กลิ่นเนี่ยสุดยอดมาก
เออ
จะอ้วก
กินอะไร
กลิ่นคนน่ะ
เหรอแต่ว่าตรงเราไม่ค่อยเหม็นอะ
เมื่อกี้นั่งหน้าพระไง
อ๋อเพราะว่าของพี่มานั่งริมไง
แรงมากบอกเลยแบบ
พระเขายกแขนเนี่ย
อย่างเงี้ยต้องชูคอตลอดเลย
เขายกแขน สำหรับคนที่ แบกของมาเยอะเนี่ยเขาจ้างมีคนจ้าง แบกขึ้นด้วยกินกับข้าวหอมมากแต่ไม่รู้กินอะไร ข้างๆทางก็มี ระหว่างทางเดินไปพระธาตุก็มีแต่ของขาย เป็นพวกของฝากกระเป๋ารองเท้าแตะ ชุดต่างๆ ร้านข้าวก็เยอะ
ชุดเหมือนแบบชุดเหมือนบ้านเราแหละ ชุดเหมือนบ้านเราอันเนี้ยมันเอาเหมือนเสลี่ยงเลยอ่ะ
อืม
ดูดิ
ใช่ ขึ้นมาครับก็ต้องมาจ่ายค่าเข้าชม 6,000 จาร์ด ก็จะได้เป็นที่ห้อยคอแล้วก็ตัวอย่างนี้ ตรงนี้ เขาบอกว่า Kyaiktiyo Pagoda ครับเจดีย์ไจติโย เขาบอกว่ารู้จักกันในนามของ Golden Rock Pagoda ตั้งอยู่บนภูเขาไจติโยนะ สูงจาก ระดับน้ำทะเล 3,615 ฟุต ยอดเจดีย์เป็นเพชร มีร่ม มีแบบสถาปัตยกรรมต่างๆที่เขาลงมา โหดมาก มันสามารถตั้งอยู่ได้อย่างไร ตามกฎของฟิสิกส์แล้ว
เออมันตั้งได้ไงวะ คุณเท่าไหร่อะคะ เท่าไหร่อะ How much?
เฮ้ย
3000
3,000.
3000 ကျ
Discount
2500ကျ
One please.
2500ကျ
แม่งต่อเลยต่อ 3,000 เหลือ 1,000 ว่ะ ใจหมาจริง
ไม่ได้มองหน้าแม่โอเค มองหน้าแม่นางมองหน้าแม่แล้วเมื่อกี้นี้
ก็แม่นางพูดลองจับอยู่ไม่ได้ยินอ่ะ นี่ไง
โอเคด่ากูอยู่แล้วนะ
อืม
อย่าไปขายมันนะเมื่อกี้มันมาต่อไม่เกรงใจเลย โอเคไม่เป็นไรกูมีโดกูมีหมวกแล้ว
ถ้าซื้อน้ำแล้วยัง discount อีกเนี่ย
ซึ่งดีโดอ่ะซึ่งเขียนฉลากว่าดีโด
ดิวโดเหรอ
ดีโดภาษาไทย
อ๋อดีโดดีโด
เดินกันมาเรื่อยๆมาจนถึงหน้าทางเข้าพระธาตุ หลังจากจุดนี้ไปทุกคนจะต้องเดินเท้าเปล่าเท่านั้น ห้ามสวมรองเท้าเด็ดขาด เข้ามาถึงก็ทำบุญก่อนเลย ด้วยการเขียนชื่อญาติพี่น้อง
เขาบอกว่า
แล้วก็ขอพรก่อนจะปักลงไปที่จุดนี้ฮะ
ให้เอา
จากนั้นก็สามารถแตะน้ำมนต์พรมศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคล
แต่น้ำแล้วก็มาพรมที่หัว
อีกหนึ่งข้อสำคัญสำหรับการมาเยือนที่นี่นั่นก็คือการแต่งตัว ซึ่งจะต้องแต่งตัวสุภาพไม่สวมกางเกงขาสั้น ส่วนผู้หญิงก็ควรสวมเสื้อแขนยาว หรือมีผ้าปิดมิดชิด หากสวมเสื้อแขนกุดเข้ามา เมื่อทำบุญตรงจุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะออกเดินทางไปชมความสวยงามของพระธาตุอินทร์แขวนกันต่อเลย
พอเราจ่ายตังค์ครับ ทำบุญเข้ามาด้านในก็ จะเจอ กับ พระธาตุ ที่อยู่บริเวณนั้น แต่ว่าต้องเดินต่อไปอีกสักนิดนึง ซึ่งทางเดินนี่ร้อนมากเพราะ
โอ้ my god Oh my god
ว่า ห้ามใส่รองเท้า ห้ามใส่รองเท้าแตะ
บีร้องแล้ว
ร้อนมาก
ตอนนี้พี่น้องนะคะกำลังเข้าไปไหว้พระธาตุอยู่
เอามาเสี่ยงกันดูนะคะว่ามันจะได้สักรูปไหม
เพราะว่าเราไม่สามารถแบบเข้าไปไหว้ได้จริงๆ คือเขาห้ามผู้หญิงอะค่ะเข้าไป ภายในบริเวณเขตนะคะของพระธาตุอินทร์แขวน ยอดด้านบนนะคะที่บอกว่าเป็นเพชร ผู้ชายสามารถเข้าไปไหว้ได้เท่านั้น พี่น้องกำลังไหว้อยู่ มาแล้ว ตอนนี้เรามาถึงพระธาตุอินทร์แขวนแล้วนะคะ อยู่ หลังก็คือผู้หญิงห้ามเข้าไปตรงบริเวณใกล้ๆรอบๆพระธาตุนะคะ ให้แต่ผู้ชาย
เมื่อกี้เขาก็เลยเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
สามารถเข้าไปได้เมื่อกี้พี่น้องก็เลยเข้าไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะให้ดูแบบชัดๆว่าแบบเอียงมากจริงคือตามหลักฟิสิกส์แล้วไม่น่าจะอยู่ได้เพราะหินก้อนใหญ่มาก
อืม
แล้วก็มาดูตรงองค์พระธาตุเห็นบนยอดนั่นไหมสูงสุดเขาบอกว่าเป็นเพชร
อืม จะซูมเข้าไปให้ดู
เมื่อกี้แวะคุยกับคนระหว่างทางด้วย บางคนเนี่ยเขามาจาก12ปันนา
อ๋อลงไปนู่นแล้วลงไปนู่นแล้วคนนั้นไง
ใช่ใช่คือแกงเซตเนี้ยค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นเขามาจาก12ปันนา
12 ปันนาเป็นจีน
เขาทักเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเรานับ1 2 3เขาบอกว่า1 2 3นี่ไทยแลนด์หรือเปล่า
อ๋อ <laughs>
ไป
จริงๆอันนี้มีอีกหลายโซนนะครับที่ทำบุญแต่ว่า
สีแดงนี่มันร้อนเนี่ยลวก
ไม่ค่อยรู้ เออเฮ้ยอันนี้มันเป็นเทคนิคเดี๋ยวแนะนำเทคนิคในการเดิน
ห้ามเดินสีแดง
ให้เดินพื้น ให้เดินพื้นที่เป็นสีขาว
เขา
ขาว
ห้ามเดินสีเข้ม
บอกว่าห้ามเดินสีเข้มห้ามเดินสีเข้มดีกว่า เดินสีอ่อนเดินสบายเดินชิลมากอ่ะถ้าเกิดเผลอไปเหยียบสีเข้มเมื่อไหร่นะ
มัน แดดกับลมเข้ากันมากเลยนะ
ลอง test ดู
การดูดสีไง
<laughs> ของจริงว่ะ
ของจริง
<laughs> ของจริงว่ะ
มันเป็นการดูดสีไง
อันนี้ก็เป็นฝั่งโรงแรมอีกฝั่งหนึ่งครับ โยโย่เหลเป็นโรงแรมที่แบบว่า local หน่อย แต่ว่าอยู่บนนี้เลย
ก็ไม่ local นะที่แบบ
คืนละประมาณ 2,000 กว่าบาทเลยนะ
แต่นอนคือแบบว่าเปิดหน้าต่างมาเห็นพระธาตุเลยนะ
คิดว่าตอนเช้าเขาน่าจะมีสวดมนต์ทำบุญ คนที่แบบนอนที่นี่ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
ก็เมื่อกี้เราซื้อโอ้
โอ้โอ้ <laughs>
ระฆังมาค่ะ เขาบอกว่าคนเกิดปีมะเมียเนี่ยควรจะต้องมาไหว้พระธาตุอินทร์แขวน
พื้นดำ <laughs> พื้นดำ <laughs> ว่าแล้ว
เออ เราก็เลยมาขอพรซะหน่อยแล้วก็เลยเขียนระฆังอันเนี้ย5,000 จัต ประมาณ180 บาทพี่น้องบอก
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เหมือนมาทำบุญนะเนาะ
เออ
เมื่อเขียนอะไรต่างๆลงไปในระฆังเรียบร้อยแล้วครับ จุดแขวนระฆังก็มีมากมาย แต่เราเลือกที่จะไปแขวนที่หน้าพระธาตุแทนเจ้าบี เนื่องจากเจ้าบีนั้นไม่สามารถเข้าไปที่บริเวณด้านในได้ ทำบุญทำทานสบายใจแล้วนะครับ คราวนี้ท้องก็เริ่มหิวแล้ว เราออกจากพระธาตุไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไข่กับไข่ ข้าวไข่กับไข่ผัดรวมกันได้ไหม ค่ะ
เมื่อกี้สั่งอะไรไปนะ
ร้อนมากไข่ใส่ไก่
ข้าวผัด
ข้าวผัดไข่ใส่ไก่
คือตรงมันเราไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นข้าวไก่ใส่ไก่เพราะเขาแบบว่า
ข้าวใส่ไก่
ใส่ไก่ใส่ไก่
ไม่ กิมมิคคือเขาเรียกเราว่าพี่ครับอะไรครับ ในร้านมีข้าวเปล่า
เราพูด
เข้าไป แล้วพอไปดูแกงปุ๊บเห็นเป็นน้ำพริกถามว่ามีอย่างอื่นไหมบอกว่ามีครับบอกว่ามีมาม่าถามว่ามีข้าวไข่เจียวไหมข้าวไข่เจียวไม่มีแล้วก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาบอกว่ามีข้าวกับไข่กับไก่
เออ อืม
เอาไหมแล้วบอกว่าเอาข้าวเอาไข่เอาไก่อะผัดด้วยกันได้ไหมเขาก็ได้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 เดี๋ยวเรามาดูกัน
ว่ามันจะเป็นอะไร
ว่ามันจะเป็นยังไง
ท้อพูดเลยว่าท้อ
ทุกคนครับถ่ายรูปดูดิหนึ่งสองสามถ่ายรูป
มาแล้วค่ะ มื้อแรก
ยังไงนะ
เราบอกไปใช่ไหมว่าตอนแรกเราสั่งข้าวผัด ใส่ไข่ สั่งข้าวได้เส้น
แล้วมีอะไรมาเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้น่าเป็นเครื่องเคียงอารมณ์แบบว่า
ไหนลองชิมนะแก้มลองชิมนี้
แตงกวาจิ้มซอสพริกก็คือในเซเว่นนั่นแหละไปลองซะ
เซเว่นมีขายด้วยเหรอแตงกวาจิ้มซอสพริกอะ
ก็เหมือนเอาแตงกวาที่เซเว่นก็จิ้ม
เซเว่นไหนวะ
แตงกวาแตงกวาในเซเว่นนะจิ้มซอสพริกในเซเว่นเนี่ย
ซอสพริก แตงกวาซอสพริก อันนี้ค่ะผัดหมี่ยากิโซบะ
นี่ผัดหมี่โอเค
เราช่วยกินใจขอลองกินก่อนเลย
ได้กินก่อนแล้วกันเนาะ
ให้แก้มกินให้ดู
อืมดูดิ
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อย อร่อยจริง
น่ะ
ไหนไหนไม่เชื่อ
กินดีรออะไรกินดีกว่า
คนกินง่ายอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อยอ้วน
ผัดเงียบมาก
อืม
เออผัดเงียบมาก
หายไปในนอนมาก เปลี่ยนนะ อีครั้งนี้ผู้ชายอีกแล้ว มันมีผู้ชายอีกแล้วใช่ไหมมีพาหรือเปล่ากลัว กูอ้วกแกกี่สะบัดแล้วแล้วคราวนี้จะกินกัน ไม่
<laughs> ถึงแม้ว่าต้องเผชิญกับกลิ่นมากมายจากการที่ต้องนั่งเบียดกันไปครับ แต่ว่าก็ผ่านมันมาได้ เดินทางกลับมาด้วยเส้นทางเดิมครับ 1 ชั่วโมงก็กลับลงมาถึงด้านล่าง
มา ตอนนี้คือเราตัดอ้อยเสร็จแล้ว เรากำลังเดินทางกลับหมู่บ้านนะคะ
เรารีบเดินทางกลับย่างกุ้งทันที เนื่องจากก็ใกล้ที่จะมืดแล้ว และต้องใช้เวลาเดินทางถึง 4 ชั่วโมง เรียกได้ว่าการมาไหว้พระธาตุอินทร์แขวนถือว่าเป็น one day trip เลยทีเดียว อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือย่างกุ้งจะมืดมากในช่วงหัวค่ำ พอสอบถามคนขับก็ได้ความว่าไฟทางเนี่ยจะสว่างขึ้นในช่วงหลังเวลา 2 ทุ่มนั่นเอง ยิ่งใกล้จะถึงย่างกุ้งเท่าไหร่ก็ยิ่งตื่นเต้นมากเท่านั้นครับ เพราะว่าเราจะรีบเข้าโรงแรมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรต่างๆครับ เพื่อที่จะออกไปดูความสวยงามของเจดีย์ชเวดากองนั่นเอง แต่ว่าจะสวยงามแค่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ
อลังมากครับ คือแบบว่าสุดๆจริงๆ เขาบอกว่านี่คือหนึ่งในมหาบูชาสถานของพม่าเลยนะ
มหาวิทยาลัยหมายความทุกคนต้อง